สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พาพี่ๆบินนะครับ ข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามห้วยข้ามหนองมาเลยนะครับผม พาพี่ๆมาชมทุ่งหญ้าแห่งหนึ่งนะครับ <laughs> หญ้าก็บะหลอมบะแหลมเนาะ มีนกอยู่สองตัวนะครับ สองตัวผัวเมียหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ น่าจะเป็นเช่นนั้นเนาะ น่าจะเป็นฤดูวางไข่มันหรือเปล่านะครับ นกนี่มีการสืบพันธุ์หรือว่าการไอ้นี่ก็ต้องวางไข่ใช่ไหมครับเนาะ ถ้าเป็นมนุษย์เราก็คือตั้งท้อง แต่พวกนกพวกไก่นี่ต้องวางไข่ พวกเป็ดนะครับ ก็เป็นธรรมชาตินะครับ เป็นกรรมพันธุ์ เป็นสายพันธุ์ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงนะ แต่ดูแล้วมันก็ร่มรื่นดีนะครับ พักผ่อนหย่อนใจเนาะนะครับ แต่แถวบ้านผมนี่ถ้าอากาศแบบนี้หายิงกะปอมนะ หายิงกะปอมตามต้นไม้นะครับ ยิงกะปอมแล้วก็เอามาทำดีๆสักหน่อยนะ <laughs> สับๆๆนะครับ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ผักอีตู่เข้าไปนะ โอ้ย แซ่บหลายนะครับ ไม่ชอบในการลาบการก้อยนะครับ เราจะทำแบบหลน หลน หลน เขาเรียกหลน จะคล้ายๆลาบนะครับ แต่ไม่ได้ใส่ข้าวคั่วแค่นั้น ครับผมครับ นี่ก็เป็นเห็ดธรรมชาติ ไม่รู้เป็นเห็ดอะไร <laughs> แถวบ้านเราไม่ มันจะ ถ้าเห็ดขึ้นตามต้นแบบนี้ มันก็จะมีแต่เห็ดหูหนูนะครับ ถ้าเป็นเห็ดบดเห็ดอะไรนี่คงจะไม่มีเนาะ ครับผมครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับผมครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ